สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 นะคะดูกันเป็นแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมถึงสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ค่ะ นำไปเสริมความมั่นใจในการที่เราจะกระทำการต่างๆ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ สีมงคลวันอังคารนี้นะท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช้สีแดงให้เด่นๆนะคะยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การที่จะเสริมดวงเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จต่างๆนะคะจะใช้ดำกับม่วงนะสีดำยกเว้นคนเกิดวันศุกร์นะคะสำหรับสีม่วงก็เป็นข้อยกเว้นสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะให้เลี่ยงไปใช้สีอื่น เรื่องของการเงินใช้สีส้มค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงวันนี้คือเหลืองกับขาวนะคะ แม่หมอยังคงฝากให้กดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อน คนเกิดวันอาทิตย์ดวงงานวันนี้เด่นสุดๆนะคะ วันอังคารนี้ ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เลขนำโชคของคุณ114 114 เรื่องของการงานนะคะ เด่นในเรื่องของการทำกิจการใหม่เปิดกิจการใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่งคนทำงานประจำอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ซึ่งงานนั้นนะคะแค่คุณใส่ใจแค่คุณ ใส่ความกระตือรือร้นนะคะเอาจริงเอาจังเข้าไปนะคะ เรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จก้าวหน้าแน่นอนนะคะที่ตกงานนะอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะคะถ้ามีนัดสัมภาษณ์งานวันนี้คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ได้นะคะนะสมหวังดังตั้งใจแน่นอนใครที่ยังไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหนนะวันนี้ต้องออกแล้วนะคะนะไม่อยู่เฉยๆไม่อยู่นิ่งนะคะต้องกระตือรือร้นให้มากนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในส่วนของการเงินค่ะถือว่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่นะยังมีการเปลี่ยนแปลงนะตัวคุณเองอาจจะต้องมีการวางแผนการเงินที่ดีนะคะนะอย่าให้มันติดลบนะคะรายรับนะเท่าไหร่นะคะจะเก็บเท่าไหร่ใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะประหยัดไว้ก่อนดีกว่าสถานการณ์ในอนาคตด้านการเงินมันยังไม่มีอะไรแน่นอนและคุณคาดเดาไม่ได้ คาดเดาไม่ได้คาดการไม่ได้อีกต่างหากคือทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นขึ้นมาโดยที่เราเองเราควรจะเตรียมวางแผนสำรองเอาไว้นะคะจะดีที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์การเงินที่คาดเดาได้ยากนะคะ เรื่องของ ความรักนะคนโสดถ้าเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์นะ <laughs> มีแต่เพื่อนนะคะมีแต่เพื่อนนะชีวิตคุณคืองานแล้วก็นะไปสังสรรค์กับเพื่อนแค่นี้มีความสุขแล้วนะคะส่วนผู้ชายวันอาทิตย์แน่นอนอาจจะมีคนถูกใจนะมาทางสายงานมีการเริ่มต้นพูดคุยแต่ว่าเขาก็ยังมองคุณแค่เพื่อนอยู่นะคะยังไม่ได้มีอะไร ที่มากกว่าเพื่อน ความรักคนมีแฟนมีคู่อาจจะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็ตามแต่ยังถือว่าความรักความสัมพันธ์นะถ้า ไม่ทะเลาะนะพยายามปรับตัวเข้าหากันพยายามยอมรับแล้วก็หาเวลาใช้เวลาร่วมกันก็คงจะไม่มีอะไรนะคะอาจจะทำงานน้อยลงหน่อยนะคะแล้วดูแลแฟนให้มากหน่อยนะคะประมาณนี้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะอาจจะมีเรื่องต้องใช้เงินนะคะเพื่อการดูแลตัวเองที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ตามแต่ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณ695นะคะ695การงานนะยังไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นวัน จะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะเป็นวันของความสำเร็จที่ทุ่มเทมาโดยตลอดนะคะใครที่ทำงานมาดีโดยตลอดก็จะเริ่มมีข่าวดีนะเริ่มมองเห็นความสำเร็จมีความสำเร็จมาให้เห็นนะถือเป็นอีกวันที่ต้องบอกว่างานไปได้ดีมากนะคะเฉลิมฉลองได้เลยค่ะคุณพอใจคุณมีความสุขคนรอบข้างก็พออกพอใจนะคะถือว่านะร่วมกันแสดงความยินดีกับผลงานที่ดีของคุณเรื่องของการเงินคล่องตัวสุดๆมีเงินใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเลยนะคะนะคือมันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะมันก็จะได้เงินได้ทองค่ะเพราะว่าวันนี้ดวงการเงินดีค่ะ ความรักก็ถือว่าสบายใจในระดับหนึ่งนะคนโสดก็อยู่แบบโสดๆคุณก็มี <coughs> ขออภัยค่ะ คุณก็มีความสุขกับความโสดของตัวเองนะคะมีความสุขกับความสงบไม่ค่อยได้สนใจใครหรอกอยู่กับตัวเองอยู่กับโลกส่วนตัวนะก็คือชอบที่จะอยู่แบบเงียบๆนิ่งๆของตัวเองบางท่านนะอาจจะมีคนมาคุยบ้างแต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนนะยังไม่ได้รู้สึกว่า คุยก็ได้ไม่คุยก็ไม่เป็นไรนะคะความรักของคนมีแฟนมีคู่นะคะ ก็รักกันแหละนะก็จะรักกันในลักษณะของการเป็น คู่คิดนะคะเป็นมิตรแท้เป็นคนที่มีอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือกันให้กำลังใจกันช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นถือว่าอาจจะออกแนวเพื่อนนะออกแนวแบบ ความรักแบบจืดชืดหน่อยแต่มันก็มีความผูกพันนะคะ ถือว่าก็โอเคแต่ว่าถ้าจะเพิ่มความหวานความโรแมนติกมากขึ้นหน่อยก็จะดีกว่านี้ สุขภาพแข็งแรงนะคะระมัดระวังในเรื่องของการกินความสะดวกสบายที่มากเกินไปความรักสบายกินเยอะแต่ขี้เกียจออกกำลังกายนะมันออกแนวนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลมากนักนะนอกจากว่าคนที่น้ำหนักเยอะอยู่แล้วหรือมีพวกโรคแบบไขมันอะไรแบบนี้สูงอยู่แล้วพวกนี้อาจจะคุณอาจจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการกินกับของตัวเองให้มากกว่าเดิมนะคะวันนี้ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ 7575 การงานสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้เหนื่อยนะคะอาจจะมีเรื่องต้องเดินทางนะต้องสู้ต้องลุยคือมันเหมือนกับว่าอยู่นิ่งเฉยไม่ได้คุณจะรู้สึกว่าอันนั้นก็เป็นอุปสรรคอันนี้ก็มีอุปสรรคอันนั้นก็ต้องจัดการต้องเคลียร์เรียกได้ว่าเหนื่อยมากกว่าปกติหลายๆท่านต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะทำงาน ที่ต้องเดินทางไป โน่นมานี่อะไรแบบนี้นะคะก็ต้องทำงานเชิงรุกนะคะเรียกได้ว่าเหนื่อยค่ะ ส่วนการเงินก็ยังวุ่นวายอยู่นะอาจจะ มีติดขัดบ้างแต่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคือบางทีเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยต้องบอกว่าไปติดต่อประสานงานไปพูดคุยเรื่องการเงินมันก็จะมีอุปสรรคแต่ว่าเป็นอุปสรรค ที่ถ้าเราใจเย็นๆใจร่มๆแล้วก็แก้ไขปัญหาเคลียร์ปัญหาไปทีละจุดทีละจุดเนี่ยก็ผ่านไปได้นะคะ ความรักยังนิ่งอยู่นะไม่ค่อยเด่นค่ะคนโสด ก็อยู่กับการทำมาหากินหาเงินหาทองนะคะยิ่งผู้ชายวันอังคารคุณแทบจะไม่สนใจเลยคุณไม่มีเวลาสำหรับความรักเวลาของคุณคือการทำงานหาเงินให้ได้มากที่สุดสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้ทางการเงินนะให้ชีวิตของคุณแค่นี้คุณมีความสุขละนะความรักของคนที่ผู้หญิงนะคะคนโสดวันอังคารนะอาจจะมีนะคนที่คุณชอบคนที่เหมือนกับว่าก็มีคุยกันแต่ว่าอาจจะท่าทางเขาอาจจะยังดูนิ่งๆเงียบๆนะเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะเปิดทางหรือพยายามชวนคุยอะไรแบบนี้เขาเองเขาก็วุ่นวายกับเรื่องของการทำมาหากินของเขา ความรักคุณมีแฟนมีคู่อย่างดีแล้วก็มั่นคงนะคะก็คุยกันมันก็ไม่ได้มีความรักไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกนะคะส่วนใหญ่คุยกันวันนี้หรืออยู่ด้วยกันก็คุยแต่เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องความมั่นคงเรื่องหาเงินหาทอง <laughs> แต่ก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะคะยังดีอยู่บางคู่ก็อาจจะมีแบบมีขัดแย้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ขัดแย้งเรื่องเงินก็ไม่มีปัญหาค่ะ สุขภาพนะสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ก็จะมีปวดเมื่อยนะคะแต่ตัวคุณเองต้องบอกว่าคุณแข็งแรงคุณแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่การที่ต้องเดินทางการที่ต้องทำงานหนักอะไรต่างๆนานาก็อาจจะทำให้คุณต้องแบบว่าต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นอาจจะมี ปวดหลังปวดเอวอยู่บริเวณเนี้ยนะคะแต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะเพราะว่าแข็งแรงพื้นฐานแข็งแรงอยู่แล้ว คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณ 2010 ค่ะ 2010 การงานนะวันนี้น่าจะมีข่าวดีนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะที่ทุ่มเทมาโดยตลอดนะงานเริ่มสำเร็จงานเริ่มรู้ว่าโอ้มันจะไปในทิศทางไหนนะคะคุณจะรู้สึกเหมือนกับผ่อนคลายแล้วก็ อยู่ในจุดที่สบายใจเคลียร์ละเรื่องงานทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นจะต้องทำอะไรยังไงบางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆงานใหม่นะคะความ ความก้าวหน้าเรื่องของการงานก็เริ่มมองเห็นแล้วนะคะแต่ใครที่ยังทำงานไม่เสร็จไม่เรียบร้อยวันนี้จะต้องเป็นวันของการเคลียร์งานการสะสางงานสิ่งที่ สะสมเอาไว้หรือหมักหมมเอาไว้ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยโดนตรวจสอบนี่แย่เลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะใช้จ่ายสบายๆค่ะไม่เดือดร้อนนะตัวคุณเองค่อนข้างตามใจตัวเองนะเอาเป็นว่าอยากใช้อะไรก็ใช้อยากซื้ออะไรก็ซื้อนะคะแต่ไอ้ถามว่ากระตือรือร้นหาเงินไหมไม่ค่อยได้กระตือรือร้น แต่ใช้เงินสบายๆนะคะแต่ก็ถือว่าไม่เดือดร้อนนะ ส่วนความรักดีมากค่ะคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจมีโอกาสที่จะเปิดตัวเป็นแฟนเปิดตัวแบบคบกันจริงๆจังๆนะคะถือว่าเป็นวันที่มีความสุขมากๆบางท่านก็ไม่ได้สนใจใครนะบางทีมีคนชอบคุณแต่คุณรู้สึกว่า ฉันอยู่แบบนี้ฉันอยู่กับเพื่อนฉันอยู่กับครอบครัวแค่นี้ฉันมีความสุขดีแล้วนะคือมันเป็นวันที่มีความสุขของคุณไม่ว่าจะมีใครหรือไม่ก็ตามนะคะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่เนี่ยดีนะคะเป็นวันนี้อบอุ่นนะคะที่ทะเลาะกันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจที่รักกันดีอยู่แล้วได้ใช้เวลาร่วมกันมันเป็นวันของครอบครัวอาจจะอยู่ร่วมกัน2คนของคุณอยู่ครอบครัวของคุณหรือบางทีอยู่กับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะเป็นความอบอุ่นนะคะวันนี้ สุขภาพนะถือว่าแข็งแรงค่ะเจ็บป่วยนะคะควรจะต้องรีบรักษารีบตัดไฟแต่ต้นลมอย่ารอให้อาการเจ็บป่วยของคุณมันบานปลายแล้วจะรักษายากนะคะจัดการได้ก็จัดการเคลียร์หาทางรักษาซะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ8169ค่ะ8169การงานนะก็ยังคงต้องขยันขันแข็งอดทนกันต่อไปนะคะงานมันค่อนข้างนิ่งแต่ว่าอย่างน้อยมันมีความมั่นคงคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะก้าวหน้าไหมมันจะโตหรือเปล่าไอ้ที่ทำอยู่โอเคไหมมันโอเคแน่นอนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเติบโตนะคะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของตัวเองให้เกิดประโยชน์นะคะให้งานมันก้าวหน้ายังไงก็ตามแต่ขยันเข้าไว้นะคะก้าวหน้าแน่นอน การเงินอาจจะต้องเตรียมเงินสำรองไว้หน่อยนะคะมีค่าใช้จ่ายที่ ไม่คาดคิดค่าใช้จ่ายฉุกเฉินค่าใช้จ่ายที่มาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนว่าฉันจะต้องจ่ายอันนี้นะประมาณนี้นะคะ เตรียมเงินสำรองหรือเตรียมมองหาทางหนีที่ไล่เอาไว้นะคะสำหรับเรื่องของการเงินหรือบางทีอาจจะใครที่คาดหวังว่าเงินจะมาเงินจะเข้าวันนี้แหละเนี่ยก็ต้องเผื่อเตรียมไปด้วยนะเตรียมใจไปด้วยว่าบางทีมันอาจจะไม่เข้าหรืออาจจะ มีเหตุ เกิดขึ้นที่ทำให้เงินไม่มาหรือมีอะไรเกิดปัญหานะคะเตรียมไว้ส่วนความรักนะคะก็ต้องอดทนค่ะคนโสดก็บางทีก็เจ็บมาเยอะนะก็รู้สึกเหมือนว่าวันนี้ไม่ค่อยได้เปิดใจรับใครเท่าไหร่อาจจะมีคนอยากคุยกับคุณแต่คุณไม่มีเวลาสำหรับที่จะคุยกับใครนะหรือบางท่านก็ ยังรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่พร้อมที่จะมีใครมันออกแนวผิดหวังมากกว่าสมหวังนะคะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเพราะฉะนั้นแม่หมอแนะนำว่าอย่าไปคาดหวังเรื่องความรักวันนี้คนมีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่าไปคาดหวังมันคือเราแค่พยายามอดทนประคับประคองความรักเราไปมันต้องมีนะปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาการทะเลาะปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือปัญหาที่ว่าเราคิดว่าแฟนจะไม่ทำแบบนี้เขาก็ทำคิดว่าเขาจะทำอย่างนึงเขากลับไม่ทำนะมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องอดทนนะคะ วันนี้อึดอัดเรื่องความรัก สุขภาพนะก็จะเอื่อยๆนิดนึงนะคะ อาจจะเน้นที่สบายๆไว้ก่อนคือจริงๆก็แข็งแรงแหละแต่บางทีมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างจากการที่เราไม่ค่อยกระฉับกระเฉงไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยไปนู่นมานี่นะคะกินทำงานนั่งนั่งนอนนอนนะคะก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวนะคะก็ดูแลตัวเองให้มากด้วย คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ10192ค่ะ10192การงานวันนี้ก็มีเรื่องเครียดมีเรื่องไม่สบายใจนะคะอาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้ามาให้คุณต้องเคลียร์มาให้คุณต้องแก้ไขมาให้คุณต้องจัดการเอาเป็นว่าวันนี้คุณต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้ว่าอ๋อถ้าสมมติว่าเราคาดหวังว่างานมันจะเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่เป็นคุณอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออฉันจะทำยังไงดีฉันจะต้องแก้ไขยังไงมันออกแนวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะสร้างมีปัญหาที่ทำให้เครียดมากกว่าสบายใจค่ะแต่การเงินดีนะมีโอกาสที่จะ มีโอกาสใหม่ๆในการหาเงินหาทองนะคะคือเรียกได้ว่าที่มีปัญหามาวันนี้คุณจะรู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาการเงินคุณอย่างไร เป็นคุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนั่นหมายความว่าการเงินดีกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาแล้วก็ดีอย่างที่คุณจะรู้สึกเหมือนว่าอุ๊ยคุณมีความสุขคุณสดชื่นคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะมีแต่ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาค่ะ ความรักยังไม่แน่นอนนะคะคนโสดก็อาจจะมีคนมาทำให้หวั่นไหว มีใครสักคนที่ได้พูดได้คุยกันแต่ว่า ยังไม่แน่ใจที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปอาจจะเป็นตัวคุณลังเลหรือฝ่ายที่มาคุยด้วยลังเลนะผู้ชายวันศุกร์แน่นอนคุณเจอคนที่ใช่เจอคนที่มีเสน่ห์ที่คุณรู้สึกว่าแหมมันมีแรงดึงดูดอยากเป็นแฟนแต่คนนี้จังเลยอะไรแบบนี้แต่ทางฝ่ายหญิงเขาก็ยังลังเลอยู่นะคะบางทีเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวก็ได้นะเราก็ต้องพยายามที่จะแสดงออกให้เขารู้ว่าเราชอบจริงๆนะสร้างความมั่นใจให้เขาส่วนผู้หญิงวันศุกร์ มีคนที่คุณชอบแหละแต่บางทีอาจจะด้วยอดีตที่ผ่านมาหรือด้วยความไม่มั่นใจด้วยความลังเลใจของคุณนะอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะตกลงปรงใจกับเขาดีไหมที่ต้องระวังสำหรับผู้หญิงวันศุกร์คือคนที่มาคุยด้วยคนที่คุณรู้สึกว่าชอบคนที่ทำให้คุณหวั่นไหวอาจจะเป็นคนที่ ไม่โสด มีคนอื่นด้วยไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะคะมันมีแนวโน้มอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องดูจนกว่าจะมั่นใจอย่าเพิ่งไปปล่อยใจนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่อาจจะมีเรื่องงอนมีเรื่องน้อยใจบ้างนะคะก็ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันผู้ชายวันศุกร์คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ไม่นิ่งคุณก็ต้องตามง้อตามเอาใจนะคะว่าแฟนงอนแบบไม่ค่อยมีเหตุผลมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหน่อยก็พยายามยอมรับแล้วกันส่วนผู้หญิงวันศุกร์นะคะคุณต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะคือบางทีถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่หงุดหงิดคุณก็ไม่ต้องคุยกับแฟนคุณช่วงที่คุณหงุดหงิดคุณก็เงียบๆนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองซะพออารมณ์ดีแล้วอารมณ์เรานิ่งแล้วก็ค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะก็จะลดปัญหาได้ สุขภาพนะคะก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยเหมือนกันอาจจะเป็นไข้เหนื่อยแล้วร่างกายต้องการการพักผ่อนนะคะคือไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วนะบางท่านก็เหมือนจะรู้สึกเหมือนไม่สบายอาจจะมีลางานลาหยุดนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะยังไงก็ตามแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่บางทีพักสักวันสองวันหรือลาหยุดนะคะพักผ่อนแล้วเดี๋ยวก็หายนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ712 712 การงานนะวันนี้เหนื่อยนะคะมีหลายเรื่องต้องจัดการนะตัวคุณเองอาจจะไม่ว่าทำอะไรก็ดูเหมือนกับ ไม่ว่าเพื่อนร่วมงานก็อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันมีงัดข้อกันนะคะมันเหมือนกับมีคู่แข่งคุณอยู่เฉยไม่ได้คนอื่นพร้อมที่จะ แข่งขันหรือบางทีคนทำกิจการส่วนตัวอะไรเงี้ยคู่แข่งผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดคุณเนี่ยทำแบบเดิมไม่ได้นะคุณต้องสู้ต้องลุยต้องทำงานเชิงรุกนะคะคนที่ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานนะคะคู่แข่งมาแรงมากนะคะตัวคุณเองอาจจะต้อง แสดงความสามารถแสดงฝีมือให้เต็มที่นะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ตึงมือพอสมควรนะคะ มันเหมือนกับมันไม่ค่อยคล่องตัวนะเอาเป็นว่าก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก็แล้วกันนะคะเคลียร์ไปเป็นเรื่องๆความรักนิ่งนะคะคนโสดก็อะไรก็ไม่รู้เนาะบางทีก็งานเยอะงานยุ่งปลีกตัวไม่ได้อยากคุยกับใครก็ไม่ได้คุยหรือคุณอยากคุยกับเขาแต่เขาไม่ว่างคุยกับคุณหรือบางทีมีคนมาชอบมีคนอยากที่จะมาจีบแต่ตัวคุณเองคุณไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้นะคุณยังอยู่กับตัวเองยังรู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะเปิดใจอาจจะยังวุ่นวายใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะก็คงต้องดูไปตามสถานการณ์นะคะดูตามปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นแหละคือยังไงมันก็ไม่คืบหน้านะคะเรื่องความรักอย่าไปคาดหวังดีกว่าทำใจให้สบาย ความรักคุณมีแฟนมีคู่นะคะ ก็อึดอัดเนาะคือมันมีปัญหาบางอย่างที่จะเคลียร์ก็ไม่ได้เคลียร์นะคะจะหาทางออกนะคะจะอะไรยังไงก็มันค่อนข้างที่จะอึดอัดก็ยังต้องอดทนกันต่อไปแหละนะปัญหาบางปัญหามันเป็นปัญหาสะสม ปัญหาที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้ภายในวันเดียว มันเป็นปัญหาที่เราไม่รู้จะออกไปทางไหนจะแก้ยังไงนะจะเดินออกจากตรงนี้จะเลิกก็เลิกไม่ได้นะมันก็มีภาระผูกพันมันมีความผูกพันมีอะไรที่มันยังเลิกไม่ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่แล้วมีความสุขไหมวันนี้มันก็ไม่ค่อยมีความสุขนะก็คงจะต้อง ค่อยๆเคลียร์กันไปนะคะ สุขภาพนะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้นะคะคือใครที่เจ็บป่วยนะคะก็จะเริ่มมองเห็นหนทางรักษาก็จะเริ่มฟื้นตัวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่คนที่เพิ่งจะเริ่มเจ็บป่วยนะคะคุณต้องรีบรักษาอย่าปล่อยให้หายเองนะคะเดี๋ยวมันจะบานปลายรักษายาก ดวงประจำวันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ